ชายคนหนึ่งเขาจากบ้านเกิดมาเป็น10 ปีได้แล้ว มุ่งหน้าเข้าเมืองหลวงเพื่อที่จะไปหาเงินให้ได้เยอะๆ จนตอนนี้เขาสามารถที่จะตั้งบริษัทเป็นของตัวเอง และมีฐานะที่เรียกได้ว่าสุขสบาย แต่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะกลับมาบ้านสักเท่าไหร่ เหตุผลก็เพราะว่า แม่ชอบขอเงินเขา ยิ่งรู้ว่าเขาหาเงินมาได้มาก ก็ยิ่งบอกให้เขาส่งกลับบ้านมากขึ้นกว่าเดิม วันหนึ่ง แม่เกิดล้มป่วยหนักและได้จากไป เขาจึงต้องกลับบ้านเกิดเพื่อไปจัดงานอำลาคุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย ถึงเขาจะรู้สึกไม่พอใจที่แม่คอยแต่โทรไปขอเงินเขาทุกเดือน ไม่เคยขาด แต่ลึกๆ เขาก็รู้สึกเสียใจที่ต้องจากแม่ไปจริงๆ โดยที่เขาไม่ได้อยู่ดูแลแม่มาเป็น10 ปีแล้ว นอกจากเงินส่งกลับมาให้ตามที่แม่บอก เมื่อเสร็จงานพี่ชายได้เดินมาหาเขาพร้อมกับยื่นซองสีน้ำตาลซองหนึ่งให้ และบอกว่า แม่ฝากมาให้แก แม่บอกว่าถ้าแม่จากไปแล้วให้เอาสิ่งนี้ให้แก ผมรับมาด้วยความงุนงง ระหว่างเปิดซองออก ผมก็คิดในใจว่ามันสำคัญมากเลยเหรอ หรือเป็นหนี้สินที่แม่ทิ้งเอาไว้ให้ผมกันนะ พอได้เปิดออกมาเนี่ย ผมก็เห็นสมุดบัญชีเล่มหนึ่งที่เป็นชื่อของผม พร้อมกับยอดเงินคงเหลือหลักล้านที่อยู่ในบัญชี มีกระดาษโน้ตเล็กๆเขียนว่า ถึงลูกชายคนเล็กของแม่ นี่เป็นเงินของแกทั้งหมด แกเป็นลูกที่แม่ห่วงที่สุดในบรรดาพี่น้อง เพราะแกเป็นคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่รู้จักเก็บออม ที่แม่โทรไปขอเงินแกทุกเดือน ก็เพื่อเอามาเป็นเงินเก็บของแก แม่ไม่ได้ใช้มันสักบาท ใช้ให้ประหยัดล่ะ ดูแลตัวเองดีๆ แม่รักลูกนะ เมื่ออ่านจบ ชายหนุ่มก็เข่าทรุดลงไปกองกับพื้น แล้วร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาย เขายิ่งรู้สึกผิดกับแม่ ที่ผ่านมาเขาเข้าใจแม่ผิดมาตลอด คิดว่าแม่อยากได้เงินกับเขา เขาจึงหลีกเลี่ยงที่จะกลับบ้านมาเยี่ยมแม่ตลอด และตอนนี้เขาก็ไม่มีโอกาสได้ดูแลแม่อีกต่อไปแล้ว เขาได้แต่ขอโทษผ่านรูปแม่ พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็ก ส่งเสียให้เล่าเรียน จนมีความรู้ติดตัว ให้เอาตัวรอดได้ ไม่มีใครที่จะหวังดีกับเราเท่านี้อีกแล้ว พ่อแม่ไม่มีเวลาอยู่รอเราได้ไปตลอดนะคะ เมื่อกาลเวลาล่วงเลย ร่างกายของท่านก็ทรุดลงตามกาลเวลา ใครที่ยังมีโอกาสได้ดูแล ก็จงดูแลท่านให้ดี อยากทำอะไรให้รีบทำเผื่อท่าน ก่อนที่ท่านจะไม่มีพ่อแม่อยู่ให้เราทำ จบไปแล้วนะคะกับสาระดีๆในวันนี้ไม่พลาดข่าวสาร ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ